นิยายวายเรื่องนี้สามารถโหลดตัวอย่างมาอ่านฟรีได้ด้วยนะ ชื่อเรื่องว่าโชคชะตาไม่อาจพรากเราจากกัน โดยนักเขียนพิรุณจันทร์ครับผมซึ่ง อีบุ๊กนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ วันนี้ต้องลองแล้วแหละ เพราะว่าเป็นนิยายที่ ผมอะอยากแนะนำให้ทุกคนได้ได้อ่านเลยนะครับ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยนะครับผมเขามีรายละเอียดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็มีในส่วนของโลกของ Omegaverse นะครับเขาก็จะอธิบายนะครับว่าสถานะนะชนชั้นต่างๆนะครับในโลกของ Omegaverse ครับซึ่งเขาเป็นนิยายวายนะครับผมซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นมากๆ เป็นเรื่องราวรักสามเศร้าของแสงรุ้งเดือนอ้ายและพัดยศครับ พัดยศคือคนที่อยู่ด้านหลังอ่ะคนเนี้ยนะครับผมแล้วก็แสงรุ้งนะครับคือคนที่อยู่ด้านล่างนะครับที่โดนกัดที่คอนะฮะซึ่งทำเครื่องหมายพันธะนะฮะแบบนี้เลยนะแล้วก็ คนนี้จะเป็นนะครับพัดยศนะครับเขาก็จะดูแบบเจ้าแผนการเจ้าเล่ห์นิดหนึ่งนะครับและ คนนี้นะครับเขาก็จะเป็นเดือนอ้ายนะครับผมนะฮะโอ้โหน้องเขามีน้ำตาไหลออกมาด้วยอ่ะใครที่อยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะฮะสามารถติดตามได้ในนิยายวายเรื่องโชคชะตาไม่อาจพรากเราจากกันนะนามปากกาพิรุณจันทร์ใครอยากอ่านนิยายอยู่ในเม็บใช้ชื่อเรื่องหรือนามปากกาค้นหาดูได้เลย